โอเคครับวันนี้เรากำลังจะขับรถไปตกปลาในน้ำแข็ง Eat Fishing with Matteo โอเค จะได้หรือไม่ได้นะครับวันนี้ ติดตามชมกันด้วยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วคนเยอะมากเลย ตายแล้ว คนเยอะมากเลยนะครับ นี่
เมื่อทางลาว
คนเยอะมากเลย first time ของพวกผมนะครับ
โมทาง
อ่า coffee time ครับตอนเช้า Now we put the fish try นะครับ ลองครับลอง ถึงเย็นแล้วครับ เย็นแล้วนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ติดตามชมดูนะครับ ต้องใช้เวลาเนาะสักหน่อยครับ นะครับ ปลายังไม่กินเลยนะครับ เรามาตอนนี้ประมาณสาม สองชั่วโมง สามชั่วโมงกว่าแล้วปลายังไม่กินคนหิวแล้วครับ ติดไฟ ย่างฮอทดอกนะครับ ยังไม่ได้เลย แต่คนอื่นน่าจะได้บ้างแล้ว แต่เรายังไม่ได้เลย ติดตามชมต่อต่อไปครับ จะได้หรือไม่ได้ ปลาอยู่ในน้ำนะครับ เราไม่ใช่ จับมันง่ายๆนะครับ ฝากติดตามชมด้วยครับ ตอนต่อไปนะครับ พริกแดง หิวมาก ปลาไม่กินครับ กินก่อนเลยครับคน กินก่อนครับ ง่ายๆ เข้าปาก อืม อุ้ย ก็สรุปว่าวันนี้ไม่ได้นะครับ ก็ขอลาไปตั้งแต่ เดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวจังหน่อยอีกหน่อยก็จะกลับบ้านแล้วครับ ปลาไม่ได้นะครับ ตกปลาในน้ำแข็งไม่ได้นะครับ วันนี้ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ครั้งแรกที่มาลองตกแบบนี้นะครับ เราก็ต้องวัดดวงหน่อยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว จะกลับบ้านแล้วนะครับ สวัสดีครับ